สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงแห่งความสนุกสนาน พร้อมรู้ทึกไปกับภาพลับคนดังครับ แต่ละภาพมีค่าเป็นวินาที ทุกวินาทีมีค่าเป็นเงินในรายการ ภาพลับนับแบงค์คู่สีชวนปู
คู่สีชวน
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันในแต่ละฝั่งจะนำความลับของตัวเองมาตั้งเป็นคำถามเพื่อให้
น้องเป๊กกี้
อ่ะ
พระนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขี้กากขึ้นหัว
โอ้ยจริงๆ
อ่ะ
ไม่กล้าไม่
อายุ
ยังครับ
กล้า
นี่ก็เป็นระดับครูกันหมดแล้วพี่ลุงประทับใจอะไรในตัวพี่เอฮะ
ขอบคุณมาก เอ่อตั้งแต่เจอกันมาเนี่ยนะครับคือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นหมายถึงว่าความเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เวลาเจอพี่นี่ก็มีเขาเรียกว่าสัมมาคารวะ
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
นะครับ
ทุกวันนี้ยังเรียกเขาพี่อยู่ไหม
นะครับ
เรียกครับ
อ๋อโอเค
แต่เดี๋ยวออกรายการวันนี้ก็เริ่มจะเปลี่ยนใจแล้ว
เออ
ทำไมอะ
ไม่ได้นะมาวันนี้นะครับมีไอดอลในดวงใจไม่ว่าจะเป็นพี่
อ่า
จ้า
เอแล้วก็พี่รุ้งเนี่ยนะพี่รุ่งเนี่ยอยากจะได้วิชาบ้างค่ะ
พี่ลูก
อ่า
อยากจะร้องลิเกเป็นอยากจะร้องลูกทุ่งได้
อ่า
จริงๆลิเกถ้าเกิดว่าครบศาสตร์เลยเนี่ยต้องร้องรำแล้วก็ acting
ร้องให้สุดคำ
ได้เดินมาพบกับพระเอกชายหนุ่มซึ่งเป็นที่รักของเขาโอ้
เดี๋ยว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  ไม่เอาได้ไหม ดีใจได้เจอแฟนอะ
ได้
เธอหัวเราะทำไม
พี่คะเตี้ยลำปล้ำง่ายอย่างเงี้ย น้องชอบ
<laughs> น้องก็ยังไม่รู้ดำตับเป็ดอย่างนี้พี่ชอบนักล่ะ <laughs>
เดี๋ยวนะเออกัญชามาหรือไง
สนุกสนานมาก
ประจำที่เลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ได้
เชิญคุณเอที่ไวๆอ่าครับเชิญครับ
ค่ะ เชิญค่ะพี่เอมา
คุณรุ่งที่ Head and Shoulder แก๊งจับป่วยที่ผลิตภัณฑ์ Smile Mentos ฟ้าไทย
สนุก
และต้องขอขอบคุณ อ่อนหวานคนนี้นะครับแท้จริงแล้วเขาซ่อนนิสัยสุดโต่งบางอย่างเอาไว้
อ่า ค่ะ
และภาพลับนี้จะนำไปสู่ความลับใดของคุณเอชัยยานะครับและคำถามลับลวงซีของคุณเอชัยยามูลค่า ที่ทำให้ตัวเองเสียเงินโดยใช่เหตุระหว่างขับรถขูดกำแพงหรือจ้างแดนเซอร์เอง
ขับรถขูดกำแพงนะฮะมันมีอยู่อยู่ครั้งหนึ่งรถใหม่ป้ายแดงเลยก็ขับไปมันจะเป็นปาดมุมกำแพงอุ้ย ดูที่กระจกไหนก็ไปแล้วไปให้มันสุด
ผมบอกเลยว่าทฤษฎีนี้จะเป็นทฤษฎีที่มาจับผิดคุณชัยยาได้
โอ้โห
ค่ะ
ที่นี่อะไรครับ
ทฤษฎีที่เรียกว่าคลืนเลียคลืนเลีย
คืออะไร
กลืนเลียกลืนน้ำลาย
ท้องค้ำท้องค้ำเพราะว่า
แล้วไปไม่ได้ไม่กล้าแล้วผมมาต้องแบบแต่ตัวผมเล็กไงผมค่อยๆค่อยๆก้าวก้าวออกมาแล้วก็ออกอีก
ระหว่างรถออดแอดออดแอดออดแอดจะล่วงไม่ล่วงจะล่วงไม่ล่วง
ประตู ใช่รถเสียเนี่ยนะจะทิ้งรถแล้วประมาณจะสี่ก็มาเลย
ห้าวินาทีแรกเก็บไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของคุณรุ่งสุริยาบ้าง
นะ
ว่าจะเก็บเวลาไปได้เปล่านะครับเดี๋ยวพบกัน
เห็นบอกว่านะตอนนี้พี่ลุงเองก็รับงานทำขวัญนาคด้วย
ขอฟังหน่อยสิ
พ่อนาคตั้งแต่เจ้าเกิดมาเจ้าดื่มนมมารดาหรือว่านมกระป๋องกระป๋อง
สองข้อที่ผ่านมานะครับพิงพลอยก็ได้เวลาไปสิบวินาทีนะครับแต่ในข้อนี้นะครับ
เก่งกว่า
วีรกรรมสุดท้ายในวัยเด็กของพระพายคือฉี่ราดกลางหน้าเสาธงหรือแกล้งป่วยเพื่อที่จะอยู่บ้าน
ฉี่ราดกลางเสาธง
สิ่งที่พระพายทำเวลาเครียดคือเข้าไปอยู่ในห้องน้ำหรือออกไปเที่ยว
เข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
พระพายไม่กินน้ำอัดลมเพราะกลัวอ้วนหรือว่าเรอไม่เป็น
เรอไม่เป็น
บทบาทในละครที่พระพายอยากลองเล่นคือตัวร้ายหรือว่าฝาแฝด
ฝาแฝด
ความประทับใจแรกที่พระพายมีต่อพิงพลอยคือหุ่นดีจังหรือว่าอุ้ยยิ้มสวยมาก
อุ้ยยิ้มสวยมาก
ๆ
หนึ่งอย่างที่พระพายอยากแลกกับพิงพลอยคือความน่ารักเรียบร้อยหรือว่าหุ่น
ความน่ารักเรียบร้อย
ผลงานในละครในอนาคตของพระพายคือกรงน้ำผึ้งหรือกรงจักรเป็นดอก
กรงน้ำผึ้ง
สิ่งแรกที่พระพายทำเมื่อกลับถึงบ้านคือเข้าห้องน้ำหรือหอมแก้มหมา
หอมแก้มหมา
ความสุขของพระพายคือได้พาหมาไปเที่ยวหรือว่าแกล้งพี่ชาย
แกล้งพี่ชาย
กิจวัตรที่พระพายทำทุกวันคือดื่มนมอุ่นตอนเช้าหรือว่าร้องเพลงในห้องน้ำ
ร้องเพลงในห้องน้ำ
ถ้าไม่เข้าวงการพระพายจะเป็นแม่ค้าหรือแคชเชียร์
เป็นแม่ค้า
หมดเวลาไม่ทัน
มามาดูกัน
ค่ะชอบเขาที่เขายิ้มสวยมากๆเลย
ใช่เขาเป็นคนยิ้มแล้วรู้
เลยคุณแม่คุณแม่มีพิรุธอะไรปะคะ
มีแต่คนถามอย่างเงี้ยไม่มีอะค่ะ
เวลาสามสิบวินาที
โอ้เวลาเต็มเลยอะ
แต่ยังไม่รู้ว่าแบงค์อะไรครับเดี๋ยวต้องมาดูคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกัน
เย้ เร็วเร็วเร็ว
ขนลุกนะฮะมีอยู่ใบหนึ่งที่ติดสองใบ
เออแล้วพิงพลอยเขาหยุดแล้วติดกันเยอะไง
เตรียมตัว และตอนนี้นะครับพิงพลอยก็ได้เข้ามานับแบงค์แต่ยังไม่ทราบว่าแบงค์อะไรนะครับต้องมาดูคลิปกันก่อนครับ
ค่ะโดยน้องจะต้องดูคลิปนะคะแล้วตอบคำถามโดยเก็บรายละเอียดต่างๆในคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าเรายังจะไม่บอกว่าคำถามคืออะไรวันนี้พี่เป๊กมีคลิปแบบน่ารักสำหรับพิงพลอยแล้วก็พระพายเลยเพราะว่าวันนี้ทั้งคู่มานะเป็นสาวน่ารักรักสุนัขด้วยวันนี้พี่เป๊กก็เลยมีคลิปเกี่ยวกับน้องหมานะคะดูดีๆและจดจำรายละเอียดต่างๆในคลิปให้ได้มาก
เวลาสามสิบวินาทีกับแบงค์พันครับ
โอ้ย
กะไว้สักกี่ใบดีจ๊ะ
ไม่ได้กะไว้เลยแต่ขอให้ได้เยอะมากที่สุดแล้วกันแล้วก็จำให้ได้แค่นั้น
ทีนี้ทุกคนก็คือต้องมาช่วยกันแหละ
อ่ามาดูครับมา
ช่วยกันนับด้วยนะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
สามสิบวินาที เริ่ม
เร็วเร็วเร็ว
เท่าไหร่นะ
รวบอีกใบก็ไม่รวบ
สามสิบสี่ค่ะ
เท่าไหร่บ้าง
สามสิบสี่เท่ากันครับ
ขนลุกนะฮะมีอยู่ใบหนึ่งที่ติดสองใบ
เออแล้วพิงพลอยเขาหยุดมันติดกันเยอะไงหนูก็เลยแกะ
ถ้าไม่คลี่ออกมาคือก็คือ
เราเราไม่รู้นะ
เออมันจะรวน
เมื่อกี้เราไม่รู้นะ
เซล เสกสวัสดีค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคู่ซีของเรา
ขอบคุณคู่ซีครับ
พิงพลอยแล้วก็
พิงพลอยแล้วก็พระพายครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ เค เอฟ ซี ไวตามิลน้ำดื่มสิงห์โปรเทคเทสโก้โลตัส
คุณผู้ชมค่ะและกลับมาสนุกกันได้ใหม่นะคะทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
กับรายการภาพลับนับแบงค์คู่ซีชวนป่วน
เย้
คุณเอ๊จิรากร
และคุณเป๊กวงซิล เสกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะ
นี่คือชาวร็อกของจริงนี่ล็อกไว้ยังหากุญแจออกไม่ได้เลยเนี่ยล็อกไว้ยังหากุญแจออกไม่ได้เลยเนี่ย
พี่เคนได้คำว่า จับ
จับ จับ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 ถือว่าหากินง่ายขอบคุณครับ
พี่เป๊กได้คำว่าอะไรคะ
สาว สบาย สาวสาวสาว หากินง่ายก็ทำอัลบั้มเดียวกัน